เอาละครับท่านข้าวชาวใต้ข้าเรกมาเลกที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับอุทกภัยครับ โดยเมื่อแรแต่ว่าที่ห้องประชุมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีนายบุญธรรมเลิศสุขเกษมเลิศสุขีเกษมนะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และการประชุมผ่านระบบทางไกลเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยนะครับในพื้นที่ภาคใต้โดยมีผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสี่เขตสิบเอ็ดเขตสิบสองอ่าแล้วก็เขตสิบแปดนะครับหัวหน้าปภทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเข้ารวมกับน้องยิงออม
ค่ะ โดยจะดำเนินการจัดตั้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางส่วนนาขึ้นค่ะณศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลรวมกับศูนย์บริการจัดการน้ำส่วนนาในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะท่านก็บอกว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะภาคใต้เราค่ะจะได้รับผลกระทบจากฤดูฝนค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแนวทางปฏิบัติเพื่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็สามารถเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วพร้อมทั้งได้สั่งการเพื่อรับมือกับสถานการณ์โดยให้แต่ละพื้นที่ค่ะจัดทำพังเส้นทางน้ำข้อมูลย้อนหลังการเกิดอุทกภัยในพื้นที่เตรียมข้อมูลแผนที่เส้นทางในหมู่บ้านนะคะเพื่อจะประเมินความเสี่ยงจากระดับน้ำฝนแล้วก็น้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีการวางแผนอพยพที่สำคัญค่ะต้องมีการประสานชุมชนในเรื่องของระบบเตือนภัยแล้วก็สามารถแจ้งเตือนได้ทันท่วงทีค่ะ
อืม ครับจากนั้นนะครับนะจากนั้นท่านก็ตรวจความพร้อมของเครื่องจักรนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือความพร้อมของเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ได้ไปตรวจนะครับศูนย์พักพิงรวมอุ่นใจนะครับเข้าไปครับพักพิงรวมใจอุ่นไอรักนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อบตมาล้วนอำเภอพุนพินนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นสถานที่สำหรับประชาชนผู้ประสบภัยและพักพิงบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัตินะครับให้ได้รับความคุ้มครองปลอดภัยนะครับซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเราไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกันเลยครับ
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องจักรกลชุดป้องกันและบรรเทาอุทกภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยทั้งสี่ศูนย์เขตในภาคใต้ก็เราก็มีความพร้อมนอกจากนั้นแล้วถ้ากรณีเกิดสถานการณ์รุนแรงจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มเติมเราก็จะระดมมาจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตต่างๆนะครับในในของกรมป้องกันและบรรเทาทั่วประเทศเนี่ยนะครับมามาสนับสนุนนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ใดนะครับประสบเหตุสาธารณภัยไม่ว่าสาธารณภัยประเภทใดๆก็แล้วแต่นะครับสามารถแจ้งที่โทรศัพท์สายด่วนนะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือจะใช้แจ้งทาง ไลน์ นะครับระบบ ไลน์เนี่ยก็จะเป็น Official ไลน์ ของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับเครื่องหมายสัญลักษณ์ แอท นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ที พี เอ็ม ครับจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็ หน่วยปฏิบัติตั้งแต่ระดับกรมจังหวัด อำเภอแล้วก็ท้องถิ่นก็จะรับทราบปัญหาพร้อมกันครับ
อืม
นะคะก็ที่ว่าเตรียมพร้อมกันแล้วในส่วนของภาคใต้นะคะในเรื่องของการรับมือน้ำท่วมนั่นเองค่ะ
ครับ